ครับวันนี้เจอช่องผมเหมือนเดิมครับนี่ครับ ลูกเกลาขี้เหนียวครับวันนี้ทำปิ้งอะไรครับ
ปิ้งมัม
ปิ้งมัมเหรอครับ นี่ครับ นี่อยากให้กินกันทั้งอำเภอนี่ครับ
มีตัวหนีบไหม
แม่บอกมีข้าวเจ้า
มีอยู่อันนี้
มีข้าวเจ้าข้างในหม้อ
มัมจากไหนครับเนี่ยจากโคราชเหรอครับ
โคราช
มัมโคราชครับ
หม่ำชัยภูมิ
แต่มาขายโคราช แต่
ว่า เอามาไว้ที่โคราช
เดี๋ยวมาดูเมนูหมดเจ๊บชิมหน่อยครับมีอะไรให้ชิมบ้างครับ
ตัวหนีบที่ไม่ได้
นี่อะไรครับ
คั่วไก่บ้าน
ครับ อะไรครับ
วันนี้ที่เด็ดครับ
ครับ
อะไรวะน้องเมียเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยน้องเมียเดี๋ยวหัวแตกครับ
น้องวัวครับน้องวัว
อ๋อครับ ตามด้วยเมนูสุดเด็ดแล้วครับเดี๋ยวเดินไปดูคุณกาญจนาครับ คุณกาญจนาครับคุณนายนะคุณนายจ่าครับคุณนายจ่าครับ คุณนายของจ่านี่ครับ นายของจ่าครับ
มันต้องย่างนานไหมเนี่ย
นี่ครับ
น้องตั้นราดน้ำมาข้าวลูก
ได้ละ5ได้5 นาทีพี่ไปสองเที่ยว
มาข้าวเดี๋ยวย่างไส้กรอก
นี่ครับ
ไปน้องไป
ย่างมัมกินกันครับตอนเย็นครับบรรยากาศครับลูกหลานเต็มบ้านครับ
น้ำไม่ต้องแต่งชุดหล่อแต่งชุดสบายสบายมันแล้วก็เข้ามากินข้าว
นี่ครับ ครับ
แล้วมอเตอร์ไฟฉายเอามาจากไหนเนี่ย นี่ไฟพ่อ
อันนี้ปิ้งนึงใช้ไฟขนาดไหนครับ สัมภาษณ์หน่อยครับต้องใช้ไฟประมาณไหนครับ
ไม่รู้แจ็คพอตก่อให้
เหรอ
ฮะ ใช่อยู่ในอันนี้สีเหลืองนะ
ใช้อุณหภูมิความร้อนประมาณเท่าไหร่กี่องศาครับ
ประมาณกี่องศาเธอ
120
180
โอ้แสดงว่าอร่อยครับผัวบอก120เมียบอก108ครับเอาละครับ
เอาหนีลูก
โอ้นะครับเนี่ยนะโชว์นะครับโชว์ครับจะเข้าพรรษาครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
พอ
เข้าพรรษาครับ
ช้างกระทืบ
ช้างกระทืบครับช้างกระทืบครับ
มีการ
เราไม่แนะนำนะครับให้เด็กๆนะครับเรื่องกินเหล้ากินเบียร์ครับมันไม่ดีต่อสุขภาพครับ
ตอนแรกกินไก่นุบอกว่าโอ้ยมันจืดด้วยนะ
นี่ครับ
ได้
มันซ่าๆเลยครับ มัมโคราชครับมัมโคราชครับ
หม่ำชัยภูมิ
โคราชเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้ครับจังหวัดนี้ครับโคราชอย่างเดียวครับ โอ้
นี่แหละครับสุดหมัก
สุดมักสุดลับครับ
อร่อยไปจำจำสูตรไม่ได้
นี่ครับไอ้ช้างเราเป็นไงบ้างครับ ที่เราเลี้ยงไว้
กระทืบหนักมาก ช้างเขาเรียกว่าอะไรวะตกมัน
ช้างตกมันนะครับ
ไหลมา
โอ้กับข้าวรอแล้วครับ รอครบญาติครับจะได้กินข้าวกันครับ
ไหนโดนกินข้าวอะไรอย่าง
ปิดไฟแล้วอีแสดงว่านอนละ
กินเรื่องหาข้าวชวน
นี่ครับดู น่ากินครับวันนี้ย่างเปลี่ยนบรรยากาศจากเนื้อครับเป็นหม่
มีไหมเนี่ยตัวหนีบปะลูก
มึงบอกจะเอาไปให้พี่ซิ่ง มีคนทำกับข้าวอยู่ไหน
ำนู่นนู่นนู่นตัวนี้อยู่นู่นเห็นไหม
คีบหม่ำเนี่ย
นู่นเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะ ที่จานน่ะ
ลูกทุเรียนแกะไหมนี่
โอ้ แม่เอายื่นมากับน้องอ้วน
ไม่เอา
ที่นี่ปะมันปิ้งนี่
ว่าเขาจะได้กินบ่
เอาละครับ มันต้องพลิกไป
อะไรบ้างแน่นอนวะ
พริกมันอันเนี้ย
นี่ครับ
พริกได้แบบเหี้ยขึ้นนะเนี่ย
บรรยากาศบ้านๆครับรกๆหน่อยครับช่วงนี้กำลัง เริ่มพัฒนาครับนี่ครับ เราใช้เวลาปิ้งประมาณกี่นาทีครับ
20 นาที
โอ้ครับ ปิดประตูด้วยครับนี่ครับนะครับ ลูกหลานออกมาเต็มแล้วครับ เดี๋ยวรอตอนสุกนะครับเนาะ โอ้
กินแล้วเนาะ
มาแล้วครับพี่น้อยการเอามาแล้วครับพี่น้อยการเอาบรรยากาศมาแล้วครับ
กินต้อยกินต้อย
พอแล้วครับขออนุญาตให้เขากินครับ
ย่างมา
พี่น้อยการพี่น้อยการสวัสดีกล้องกันครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้อยการครับตัวตึงครับตัวตึงในวงการครับเลยครับขอห้องเหรอ
ไส้กรอก
มาพี่น้อย
ไม่นะ
พี่น้อยลงไปพอนะครับมันคล้ายไส้กรอกบ้านเฮาครับ ไหนบอกนะครับ
แต่มันน่าจะสำเร็จ
แต่ความสำเร็จบ่มีนะครับไส้กรอกแตกนะครับไอ้มัมแตกแล้วครับ
ทำไงอ่ะ
ปิ้นขึ้นมาได้หมลายครับ จะเอาละครับ
ไม่ได้กินละ
มันเป็นอะไรครับพี่น้อยเก่าหัวแล้วครับ
พอสำเร็จ
โอ้ นี่ครับ
นะ
มาแล้วครับ นี่บรรยากาศยามแลงบ้านเฮาครับนี่ครับ อันนี้คือบ้านผมครับ ครอบครัวสุขสันต์ น้องมาเที่ยวหาข้าวพรรษาครับ ไอตัวตึงเราก็อยู่นี่ครับแชมป์304เขาครับ นี่ครับ นักการเดี๋ยวเอารถออกแล้วเก็บไว้ในบ้านนะลูก นี่รถในตำนานครับ นี่ก็บ้านผมเอง บ้านนี้น้ำพักน้ำแรงครับ กระต่ายในหมูหมดครับนี่ครับ กระต่ายก็มีนะครับ นี่นอนเล่นกันนี่ครับ จำชื่อเลยครับ หมดแล้วครับ บรรยากาศบ้านๆครับบ้านนอกเขา ยามแลงครับ เอาละครับ EP นี้มึงอีกก่อนนะครับเนาะ พอกันพอประมาณโอเคครับสาระบอกค่อยมีเลยครับ EP นี้เอาแค่ความสนุกสนานครับ สวัสดีครับพี่การการสวัสดีครับนะครับ ครับฝากแชร์ครับฝากครับคล้ายด้วยครับพี่การการครับ ครับผม